ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมลองคิดสภาพดูนะครับ ถ้าท่านผู้ชมติดอยู่ใน Backroom เนี่ย พร้อมกับเหล่า entity ต่างๆ แต่ท่านผู้ชมกลับมีปืนแบบพร้อมไปทำสงครามเนี่ย ท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงครับ ใช่แน่นอนครับคอนเซปต์ Backroom เนี่ยมันคือการที่คุณต้องไปติดอยู่ใน Backroom ใช่ไหมแล้วก็คุณต้องหนี แต่อันนี้คือคุณสู้กับ มันจะเป็นยังไง ไม่ต้องไปอยู่ Backroom ครับ เดี๋ยวกูหาคำตอบให้เกมนี้ โอเคมากลับเข้าสู่รายการกูผมขอเปิดรายการแบบใหม่ๆ ปกติพูดแบบน่าเบื่อนี่มาพูดแบบเปิดอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเคเราอยู่กับ map นี่อยู่ใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่านะครับ The Backroom with Guns นะ ซึ่งmap นี้มันเป็น map ที่ จะว่ายังไงดีคือตามคอนเซ็ปต์ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยนะครับมีปืนแล้วก็สู้กับ entity ต่างๆ ปกติเราจะเป็นฝ่ายหนีนี่เราเป็นฝ่ายสู้เว้ย นะครับไม่น่าสนใจดีไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคมาตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วซึ่งมีผู้เล่นเยอะอยู่นะ โอเคนะครับ ซึ่ง กูมีอะไรมี M4 มีลูกซองว้ายว้ายว้ายเชี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ผมว่าเรารีบไปหาฝูงชนดีกว่านะครับสวัสดีเพื่อน ตุ้มตุ้มโอ้ย โอเคดูเหมือนว่าคงต้องใช้ AK47 แล้ว นี่ไงข้างบนไม่มีคนเต็มเลยอุ้ยเชี่ยมันก็เยอะพอสมควร มา เนี่ยเกมมันจะประมาณนี้แหละนะครับคือมึงไม่มีอะไรคือเป็นเกมนี่ไงคือเกมแก้เหงาเป็นเกมแก้เหงานะครับ โอเค ซึ่งมันจะให้เราสำรวจต่างๆถ้ามันแต่ผมไม่รู้มันมีแบบไปเลเวลอื่นๆหรือเปล่านะแต่มันอยู่แต่แบบแค่ในเลเวล0นะ อันนี้คือ อุ้ย shit มานี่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  อ๋อนี่มันห้องที่กูติดตอนแรกๆนี่หว่า โอเค ระหว่างนี้เราก็ทำการ หาสำรวจไปที่ต่างๆดีกว่านะครับ โอเค มา ดูดิ โอเคโอ้ยนี่เชี่ย ตูมตูมตูมสวย เฮ้ย มานี่ ดูดิสไนเป็นไงบ้าง อีเคเอ้ยสไนมันอยู่นะมันอยู่ อุ้ยเชี่ยยิงเพื่อนมันไม่เป็นไรหรอ อุ้ย โอเคโอเคผมว่าผมไปอยู่กับฝูงชนน่าจะดีสุดนะครับ มาเอาไงกูเทพอาร์เซนอลนะเว้ย เชี่ย โอเค มาลองP 100 322ใช้ได้ใช้ได้อยู่แต่ ลองอะไรเนี่ยสกาเราผมไม่รู้นะ ก็ไม่ต่างกับปกติส่วนนี้คือระเบิด ไฟเดโฮระเบิด ไม่โดนเป้าหมายเว้ย ยิง คือถ้ามึงลุยเดี่ยวเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมแต่ว่ามัน คือถ้ามึงลุยเดี่ยวนี่โดน entity ล้อมตายอ่ะคือไม่รู้มันสร้าง damage กับเราเยอะขนาดไหนแต่ว่าผมว่าเกาะกลุ่มมันน่าจะปลอดภัยสุดเนี่ยอ่ะไปกับพี่คนนี้เนี่ย โอเคคาว ไปกับคาว เฮ้ยยังไง อ๋อสวัสดีครับคุณแดเนียลบ็อกซิ่งโคล่า โอ้ อันนี้คืออะไรอันนี้มันลูกซองยิงรัวๆนี่มันเวกเตอร์ อีกคาตานะไอ้คาตานะน่าสนใจอะ ต้องฆ่าไปทั้งหมด10 คิวตอนนี้ผม ข้ามกี่คิววะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ช่างแม่ง เอาได้ไงผมได้ boxing โคล่ามาละโอเคไปพร้อมลุย ลูกซองของมันก็ work ดีนะเนี่ยนัดเดียวจอด อุ้ยแม่ง spawn มาเลย มานี่มึงมานี่ มาไงเพื่อนมานี่โอเค สวย snipe ก็ work นะ snipe ผมว่าเราควรออกไปจากตรงนี้ก่อนเพราะแม่งมาเยอะชิบหายเลย โอ้ย โอเค นะกูได้เกมคลายเครียดประจำปีกูแล้วกูเล่นอาร์เซนอลตอนหัวร้อนก็มาระบายกับเกมนี้ก็ได้โอเค อุ้ยเชี่ย มา เชี่ย คือมึงก็ spawn ถี่มากอะ นี่ spawn โคตรถี่เลย ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ ยิงกูโดนดิมา กินโคลาสักนิดหน่อย ดูที่ snipe เป็นไง มาเราจะใช้ snipe ลุยเดี่ยวกันไม่ซุ่มแล้วกูจะลุยแบบ no scope เลย โอเค มันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอ reload ก่อนยัง reload ไม่เสร็จ มานี่ดิ โอเค เฮ้ยมันแคมป์ดักอ๋อเนี่ยเจอละ รวมมันอยู่ตรงนี้ มันเห็นตัวอะไรแวบๆอยู่นะ ดูข้างล่างมีอะไรบ้าง ลองปาระเบิดไปดูปุ๊บพร้อมกับ AK ไปตั้งรอ อุ้ยเชี่ยเพื่อนกู เอามือ สวย โอ เค มาปิดคลิปเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วแล้วผมแบบ มีแนวคิดที่อยากทำคอนเทนต์แบบแนวใหม่ๆ แบบว่าไม่ต้องอัดเกมยาวๆอ่ะเหมือนแบบคลิปหลายๆคลิปช่วงนี้ที่ผมอัดยาวผมจะอัดสั้นๆแบบเหมือน อารมณ์มาเล่นแบบ เล่นสั้นๆ เหมือนพวกรีวิวสั้นๆนะเออนั่นแหละประมาณนี้นะครับโอเคมาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิป ใหม่ๆสำหรับนี้ไปแล้วจ้า see ya บ๊ายบายครับผม